สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกองทุนตัวหนึ่งที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ Vanguard Growth ETF หรือที่เรียกสั้นๆว่า VUG เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่ ลงทุนในอะไร จุดเด่นข้อควรระวังเป็นยังไง โดยใช้ข้อมูลล่าสุดถึงประมาณกลางปี 2025 เลยครับ
สวัสดีค่ะ ก็น่าสนใจมากค่ะตัวนี้
เอาละครับ เริ่มเลย VUG นี่มันคืออะไรครับ ชื่อเต็มๆก็ Vanguard Growth ETF เนาะจัดการโดย Vanguard เจ้ายักษ์ใหญ่
ใช่ค่ะ
เป้าหมายหลักๆของเขาคืออะไรครับ
ก็คือเขาจะลงทุนในหุ้นที่เรียกว่า growth นะคะ หุ้นเติบโต
หุ้นเติบโต
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องเป็นหุ้นขนาดใหญ่ด้วยนะคะ large cap ในตลาดสหรัฐ พยายามทำผลตอบแทนให้มันใกล้เคียงกับดัชนีอ้างอิงเขาที่ชื่อ CRSP US Large Cap Growth Index ค่ะ
อ๋อ ดัชนี CRSP US Large Cap Growth Index
ใช่ค่ะ กองนี้ก็มีมานานพอสมควรแล้วนะคะ ตั้งแต่ปี 2004 นู่นเลยค่ะ
โห น่าเหมือนกันนะครับ
สิ่งที่ทำให้ VUG น่าสนใจหรือแบบมีความเฉพาะตัวก็คือเกณฑ์การเลือกหุ้นเข้ามาในพอร์ตอะค่ะ เขาจะเน้นหุ้นที่มีลักษณะ growth ชัดเจนมาก ๆ คือบริษัทที่คนคาดการณ์ว่าจะโตเร็วโตสูงกว่าค่าเฉลี่ย
เรื่องยอดขายกำไรอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ยอดขายกำไรหรือแม้แต่พวกผลตอบแทนต่อสินทรัพย์ แล้วก็ต้องเป็นหุ้นขนาดใหญ่ อย่างที่บอก large cap นึกภาพง่ายๆก็พวกApple Microsoft Nvidia พวกพี่เบิ้มทั้งหลายค่ะ ซึ่งหุ้นพวกนี้แบบว่ามีน้ำหนักกับตลาดเยอะมาก
มีอิทธิพลสูง
ใช่ค่ะ ส่วนกลยุทธ์ที่เขาใช้เขาเรียกว่า passive replication
เดี๋ยวก่อนนะครับ passive replication อันนี้ถ้าแบบภาษาบ้านๆเลยมันคือยังไงครับ
อธิบายง่ายๆ ก็คือกองทุนเขาไม่ได้พยายามจะไปเลือกเฟ้นหาหุ้นที่ดีที่สุดด้วยตัวเองนะคะ แต่จะพยายามถือหุ้นทุกตัวที่อยู่ในดัชนี CRSP ตัวนั้นนะคะ
อ๋อ
ตามสัดส่วนที่ดัชนีกำหนดไว้เป๊ะๆเลย เหมือนลอกการบ้านดัชนีมาเลยค่ะ
ลอกการบ้านเลย ชัดเจนดีครับ
ค่ะ เพื่อให้ผลตอบแทนมันใกล้เคียงดัชนีอ้างอิงให้มากที่สุด ผลที่ตามมาก็คือ พอร์ตมันก็จะมีหุ้นกระจุกตัวในกลุ่มเทคโนโลยี หรือกลุ่มธุรกิจที่โตเร็วๆเยอะหน่อยตามสไตล์ดัชนี growth นะคะ
เข้าใจแล้วครับ คือเดินตามดัชนีไป ไม่ได้พยายามจะเอาชนะตลาด แล้วเรื่องผลตอบแทนล่ะครับ ที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง ดูเดือดแค่ไหน
ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังณสิ้นเดือนมิถุนายน 2025 ก็ต้องบอกว่าโห น่าประทับใจทีเดียวนะคะ อย่างผลตอบแทนเฉลี่ย 3 ปีย้อนหลังก็ประมาณบวก 26%ต่อปี
โห 26%
ใช่ค่ะ หรือถ้ายาวหน่อย 10 ปีก็เฉลี่ยราวๆบวก 16%ต่อปีค่ะ
อือหือ ตัวเลขนี้น่าสนใจมากเลย
ค่ะ แต่มันก็สะท้อนช่วงที่หุ้น growth โดยเฉพาะพวก tech มันบูมมากๆนะคะ แต่ยังไงก็ตามต้องย้ำกันเสมอๆนะว่าผลตอบแทนในอดีตเนี่ยไม่ได้การันตีอนาคตนะคะ
แน่นอนครับ อันนี้สำคัญมาก ตัวเลขดี แต่ก็ต้องเข้าใจความเสี่ยงด้วย แล้วมีจุดเด่นอย่างอื่นอีกไหมครับ นอกจากเรื่องผลตอบแทนที่ผ่านมา
มีแน่นอนค่ะ จุดที่คนพูดถึงกันเยอะมาก คือเรื่องค่าธรรมเนียมการจัดการค่ะ หรือ expense ratio
อ๋อ ค่าธรรมเนียม
ใช่ค่ะ ต่ำมากจริงๆ แค่ 0.04%ต่อปีเองค่ะ
0.04%นี่ถือว่าต่ำมากนะครับในกลุ่มนี้
ใช่ค่ะ หาได้ยากมากใน ETF หุ้น growth ใหญ่ ๆ แบบนี้ ส่วนหนึ่งก็เพราะกลยุทธ์แบบ passive ที่เราคุยกันไป แล้วก็ขนาดกองทุนที่ใหญ่มากด้วยค่ะ สินทรัพย์ภายใต้การจัดการหรือ AUM เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.8 ถึง 1.9 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ
โห ใหญ่มากจริง
ค่ะ มันก็เลยเกิดการประหยัดต่อขนาด economies of scale แต่ก็มีอีกด้านที่ต้องรู้คือเรื่องเงินปันผลค่ะ
ปันผลน้อย
ค่อนข้างน้อยค่ะ อยู่ที่ประมาณ 0.43%ต่อปีเท่านั้นเอง เพราะว่าบริษัท growth ส่วนใหญ่ เขามักจะเอากำไรที่ได้ไปลงทุนต่อขยายกิจการ มากกว่าจะจ่ายออกมาเป็นปันผลนะคะ
โอเค งั้นสรุปจุดแข็งคร่าวๆก็คือ ได้ลงทุนในธีมใหญ่ ๆ ที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจยุคนี้เลย พวกเทคโนโลยี นวัตกรรม AI Cloud อะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ
บวกกับต้นทุนที่ต่ำมากๆ แล้วก็การลงทุนแบบตามดัชนีหรือ
ใช่
passive ก็ช่วยให้ผลตอบแทนไม่หนีจากดัชนีมากนัก แถมเพราะเป็นหุ้นใหญ่ การซื้อขายก็น่าจะคล่องตัวสภาพคล่องสูงถูกไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือด้านบวก แต่ว่าเหรียญมันก็มีสองด้านเสมอเนาะ ความเสี่ยงก็มีจุดที่ต้องดูดีๆเหมือนกันค่ะ อย่างแรกเลยหุ้น growth เนี่ย โดยธรรมชาติของมันมักจะผันผวนสูงกว่าตลาดโดยรวมอยู่แล้ว
อืม ผันผวนสูง
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะช่วงที่ดอกเบี้ยขึ้น หรือเวลาที่ตลาดเริ่มกังวลเรื่องมูลค่าหุ้น หรือ valuation ว่ามันแพงไปหรือเปล่า หุ้นหลายตัวใน VUGU เนี่ย มีพวกค่า PE หรือ price to book สูงกว่าค่าเฉลี่ยตลาดเยอะเหมือนกันค่ะ
หมายความว่าเราจ่ายแพงเพราะคาดหวังการเติบโตสูงมาก
ถูกต้องค่ะ คือนักลงทุนยอมจ่ายแพง เพื่อหวังการเติบโตในอนาคตที่สูงมาก ๆ ถ้าเกิดการเติบโตมันไม่เป็นไปตามที่คาด ราคาหุ้นมันก็อาจจะปรับตัวลงแรงได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือความคาดหวังสูงถ้าทำไม่ได้จริงก็เจ็บหนักได้
ใช่ค่ะ นอกจากนี้การที่พอร์ตมันค่อนข้างกระจุกตัวในหุ้นใหญ่ไม่กี่ตัว แล้วก็ในกลุ่มเทคโนโลยีเป็นหลัก อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงนะคะ
กระจุกตัวนี้ก็เสี่ยง
ค่ะ ถ้าเกิดหุ้นกลุ่มนำตลาดพวกนี้เกิดสะดุด หรือมีข่าวไม่ดีเฉพาะตัวขึ้นมา ผลกระทบต่อ VUG ก็จะแรงกว่ากองทุนที่เขากระจายไปหลาย ๆ อุตสาหกรรมมากกว่าค่ะ
อืม จริงด้วยครับ
แล้วก็สุดท้าย เพราะ VUG เน้นลงทุนในหุ้นสหรัฐเป็นหลัก กองทุนก็จะอ่อนไหวต่อปัจจัยเฉพาะของสหรัฐมากเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ การเมืองกฎระเบียบต่างๆ เมื่อเทียบกับกองทุนที่เขากระจายลงทุนไปทั่วโลกอะค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ทั้งโอกาสและความเสี่ยงที่ต้องพิจารณา และถ้าให้สรุปเนี่ย VUG น่าจะเหมาะกับนักลงทุนสไตล์ไหนครับ
ก็น่าจะเหมาะกับคนที่มองการลงทุนระยะยาวจริง ๆ ค่ะ อาจจะ 5 ปี 10 ปีขึ้นไป
ระยะยาว
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องเชื่อมั่นในศักยภาพการเติบโตของบริษัทใหญ่ ๆ ในสหรัฐ โดยเฉพาะกลุ่มเทค กลุ่มนวัตกรรม ต้องเป็นคนที่รับความผันผวนสูง ๆ ได้ด้วยนะคะ
รับความเสี่ยงได้สูง
ค่ะ แล้วก็เป้าหมายหลักคืออยากให้เงินลงทุนเติบโตหรือ capital growth มากกว่าจะอยากได้ปันผลสม่ำเสมอ แล้วก็แน่นอนต้องเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องต้นทุนต่ำๆ แล้วก็ชื่อเสียงความน่าเชื่อถือของผู้จัดการกองทุนด้วยค่ะ
แล้วถ้าใครไม่เข้าข่ายนี้ เช่น ต้องการปันผลหรือรับเสี่ยงไม่ค่อยได้
ถ้าต้องการกระแสเงินสดจากปันผลสม่ำเสมอ หรือเป็นคนที่ไม่ชอบความเสี่ยงสูง รับความผันผวนแรงๆไม่ไหว หรือคิดจะลงทุนแค่สั้นๆ VUG ก็อาจจะยังไม่ใช่ตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดค่ะ แล้วก็ต้องไม่ลืมว่า Vanguard เองในฐานะผู้จัดการกองทุน เขาก็มีชื่อเสียงดีมากเรื่องความน่าเชื่อถือ การที่เขาเน้นประโยชน์ของผู้ลงทุนเป็นหลัก แล้วก็ความโปร่งใส อันนี้ก็เป็นปัจจัยบวกเสริมเข้ามาค่ะ
งั้นโดยรวม VUG ก็ถือเป็นเครื่องมือที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่เชื่อในธีมการเติบโตของหุ้นยักษ์ใหญ่ในสหรัฐ แล้วก็พร้อมจะอยู่กับมันยาวๆหน่อย แต่ก็ต้องชั่งน้ำหนักความเสี่ยง ทั้งเรื่องความผันผวนแล้วก็การกระจุกตัวให้ดีๆด้วยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ และขอทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดไว้นิดหนึ่งนะคะ การที่ VUG ประสบความสำเร็จมาก ๆ ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ส่วนสำคัญมันก็มาจากการที่พอร์ตให้น้ำหนักกับหุ้นเทคใหญ่ ๆ แค่ไม่กี่ตัว ซึ่งกลุ่มนี้มันนำตลาดมาตลอด
ใช่ครับ กลุ่มนี้นำโด่งเลย
คำถามคือ ความสำเร็จที่มันถูกขับเคลื่อนด้วยปัจจัยแบบนี้ในอดีตเนี่ย มันจะยังเป็นสู่สำเร็จสำหรับทศวรรษข้างหน้าได้หรือเปล่าคะ ในโลกที่เทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วมาก แล้วก็อาจจะมีปัจจัยใหม่ๆ เข้ามาขับเคลื่อนตลาดแทนที่ของเดิมได้ตลอดเวลา อันเนี้ยน่าคิดต่อมากๆค่ะ
เป็นคำถามที่น่าคิดมากจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่มาให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับ VUG กัน
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ